KENWOOD, the all-in-one.
สวัสดีครับ พบกันนะครับกับผมป๋อม KENWOOD ครับ มาวันนี้ก็แน่นอนครับ ต้องมาสอน trick shot เด็ดๆนะครับ ก็วันนี้มันมี firmware ใหม่ของ DMX หนึ่งศูนย์สองห้า บี ที ซึ่งเป็นรุ่นที่ขายดีมากนะครับ ทีนี้พอมันมี firmware ใหม่ๆมาเนี่ย เราก็ควรจะอัปเดตตามนะครับ เพราะว่ามันจะแก้ไขเรื่อง bug fix ต่างๆนะครับ แล้วก็ทำให้เครื่องเนี่ยทำงานได้เสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีกันว่าต้องทำยังไงบ้างครับ ไปครับ ครับผมแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเครื่องเราต้อง Update firmware หรือเปล่านะครับ อย่างแรกนะครับ ให้ทำตามขั้นตอนนี้ก็คือเข้าไปที่ตัวเครื่องเล่นของเราก่อนแล้วเช็คตัว firmware เวอร์ชันของเราว่าตรงกับที่ในเว็บไซต์ระบุไว้หรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวดูนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็ไม่มีอะไรครับเข้าไปที่เมนูการตั้งค่านะครับ ก็รูปฟันเฟืองนะครับ แตะเข้าไปครับอ่าหลังจากนั้นนะครับจะมีบรรทัดที่เขียนว่า information นี่อ่าแล้วก็ดูเลยครับว่าเนี่ยมันจะมีเวอร์ชันของ เอ็ม พี จี เอ็ม ซี ยู บี ที นะครับ ก็ลองดูว่า สาม รายการนี้ตรงกับที่อัปเดตในเว็บไซต์รุ่นปัจจุบันหรือเปล่านะครับ ถ้าตรงกันไม่ต้องอัปเดตนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าของเราตัวเลขน้อยกว่านะครับ อัปเดตให้มันเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับผม มาครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับก็คือเดี๋ยวเราเข้าไปตามลิงก์นะครับที่ผมขึ้นไว้ให้ดูนะครับว่าการโหลด firmware เนี่ยต้องเข้าไปในเว็บของ KENWOOD ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท kenwood ดอท คอม สแลช ซี เอส สแลช ซี อี นะครับ แล้วก็เข้าไป search เลือกรุ่นนะครับ เพื่อทำการดาวน์โหลด firmware มาใช้นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับว่าเข้าไปที่เว็บไหนครับ
ครับผมขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะทำการนะครับดาวน์โหลด firmware นะครับจากเว็บไซต์นะครับ ก็คือพิมพ์ไปเลยนะครับ ดับเบิลยู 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 นะครับ kenwood dot com นะครับ แล้วก็ slash cs slash ce นะครับครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นเพจของ KENWOOD ขึ้นมานะครับ เรา search ตรงนี้เลยครับ enter model name นะครับ ก็เป็น DMX หนึ่งศูนย์สองห้า บี ที นะครับ อ่า ก็จะเจอรุ่นขึ้นมาแล้วก็คลิกไปนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงเนี้ย choose model name เราแตะไปทีนึงครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับจะเห็นว่ามีบรรทัดเนี่ยเลื่อนลงมาครับ ก็จะเจอว่า firmware update นะครับ ออกมาวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็กดเข้าไปครับผม อ่า หลังจากนั้นนะครับ ให้การทำการดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ก็เลื่อนนะครับ จากตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็มาด้านล่างเลยนะครับ ก็กดดาวน์โหลดเข้าไปนะครับ โอเค ทีนี้เขาจะมีคำเตือนขึ้นมาเลยนะครับ ยังไงให้อ่านให้ชัวร์ๆนะครับว่าตัว ยู เอส บี ที่ใช้เนี่ยจะต้องเป็นมาตรฐานของ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ความจุนะครับ แปด จิกถึง สามสิบสอง จิกนะครับ แล้วก็ format ของตัว แฟลชไดรฟ์ตัวนี้ต้องเป็น แฟลชสามสิบสอง นะครับผม เราก็กดดาวน์โหลดเลยครับ โอเค ก็การดาวน์โหลดก็ขึ้นอยู่กับ speed อินเทอร์เน็ตนะครับ ไฟล์ประมาณสัก สิบเอ็ด เมกนะครับผม โอเค ก็จริงๆ ถ้าเน็ตแรงๆก็แป๊บเดียวนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค หลังจากนั้นผมอยากให้ย้อนกลับเข้าไปดูนิดนึงนะครับ เพราะว่าการ ดาวน์โหลด firmware มาแล้วเนี่ย แต่ขั้นตอนที่ถูกต้องจริงๆนี่จะอยู่บรรทัดนี้เลยนะครับ นี่ก็คือจะเป็นไกด์ ก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆเป็น เป็นคู่มือในการอัปเดตนะครับ ก็คลิกเข้าไป มันก็จะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ออกมานะครับ นี่เลยนะครับ มันจะบอก step หมดเลยนะครับ ว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูในคลิป แต่ว่าอยากให้อ่านตัวนี้อีกที ถ้าสมมติว่าตามในคลิปไม่ทันนะครับผม อ่า หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็ให้เข้าไปดูตัว ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้ใน พี ซี นะครับ ก็ นี่นะครับ ก็ของผมก็จะอยู่ใน โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนี่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ให้ทำการนะครับ แตกไฟล์โดยการคลิกขวานะครับ แล้วก็กดแตกไฟล์มันก็คือ extract นะครับ ผมก็แตกออกมาตรงนี้เลย อ่า จะเห็นว่าได้ออกมาเป็น สาม อันนะครับ ก็กดเลือกทั้ง สาม อันเลยนะครับ อ่า แล้วกด copy นะครับ คลิกขวา copy นะครับ แล้ว อ่า มาไว้ในแฟลชไดรฟ์นะครับ นะครับ หลังจากนั้นพอเราดูแล้วไม่มีอะไรอยู่ในโฟน ใน ในตัว thumb drive ตัวนี้แล้ว เราก็คลิกขวานะครับ กดวางลงไปเลยนะครับ อ่า ขั้นตอนแค่นี้เองนะครับ โอเค เรียบร้อย หลังจากนั้นตอนนี้ในแฟลชไดรฟ์เราก็จะมีไฟล์สำหรับอัปเดตแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปนะครับ เราก็จะเอา ยู เอส บี ตัวนี้นะครับ ไปทำการอัปเดตกับตัวเครื่อง DMX หนึ่งศูนย์สองห้า บี ที ครับ เดี๋ยวเราไปดู step ต่อไปครับว่าทำยังไงครับ
ครับผมหลังจากที่เราทำการ โหลด firmware นะครับ แล้วก็ ติดตั้งในส่วนของตัวไฟล์ที่โหลดมาแล้วเนี่ยลงไปใน ยู เอส บี เปล่าแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปทำขั้นตอนถัดมานะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่ใน manual นะครับ ก็ recommend ไว้เลยว่าเป็นคำเตือนเลยดีกว่าว่า standard ของ ยู เอส บี ต้องเป็น สองจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็เป็น ยู เอส บี ที่ยี่ห้อที่ได้รับได้รับรองมาตรฐานที่ค่อนข้างโอเคครับ ที่คุ้นๆกันอยู่เพราะว่าปัญหาที่เคยเจอคือ ยู เอส บี ไม่ได้มาตรฐานปุ๊บเนี่ยมันมีบั๊กภายใน เพราะฉะนั้นเวลาอัปเดตไปเนี่ยทำให้การอัปเดตเนี่ยไม่สมบูรณ์แบบสุดท้ายต้องส่งเครื่องเข้ามา service นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเขาบอกว่าความจุของ ยู เอส บี ก็คือได้ แปด ถึง สามสิบสอง กิกะไบต์นะครับ อย่าเกินไปกว่านั้นนะครับ หรืออย่าน้อยไปกว่านั้น แล้วก็ format ของตัวแฟลชไดรฟ์เนี่ยต้องเป็น แฟลชสามสิบสอง นะครับ อันนี้เน้นย้ำนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการ Update firmware เอง จริงๆไม่ยากคือถ้าเราทำตามขั้นตอนของคู่มือในการแนะนำอะตรงนี้ก็จบแล้วครับผมไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลังจากได้ไฟล์มาใน ยู เอส บี แล้วนะครับ ต้องทำขั้นตอนต่อไปยังไงครับ ไปครับผม โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เรา ได้ ยู เอส บี มาแล้วนะครับ เราก็ทำการนะครับ นี่เลย เอา ยู เอส บี แฟลชไดรฟ์นะครับ นี่เสียบเข้าไปเลยนะครับ กับตัวแฟลชไดรฟ์นะครับผม อ่า นี่แล้วตัวหน้าจอนะครับ มันก็จะขึ้น ข้อความมาเลยครับผม อ่า ว่า เอ่อ อย่าดับสวิตช์กุญแจนะครับ ก็คืออย่าดับเครื่องยนต์ แนะนำว่าให้สตาร์ทเครื่องไว้นะครับ แล้วก็ก็ถามว่าต้องการที่จะอัปเกรดหรือเปล่า เรากด yes เลยครับ อ่า ทีนี้เนี่ยมันก็จะใช้เวลาในการอัปเดตสักครู่หนึ่งนะครับ ห้ามดับสวิตช์กุญแจหรือว่าดับเครื่องยนต์เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าขั้นตอนนี้ค่อนข้างสำคัญ มันต้องใช้ ไฟฟ้าในการจ่ายตัวตัวเครื่องนะครับ ให้ทำงานนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราก็รอไปตามขั้นตอนนะครับ ครับผม เมื่อเครื่องเนี่ยทำการอัปเดตไป step หนึ่งเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับ มันจะมี reboot ครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ Update firmware ถัดมานะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการอัปเดตของตัว เอ็ม ซี ยู ครับผม เอ็ม ซี ยู ก็อัปเดตเสร็จนะครับ ก็มันจะขึ้นว่าอัปเกรดโอเค System นะครับ แล้วก็ Restart นะครับ อ่าโอเค ทีนี้เราเข้าย้อนกลับนะครับ กลับไปเช็คดูว่าเวอร์ชันเนี่ยได้ทำการอัปเกรดไปแล้วหรือยังนะครับผมก็เหมือนเดิมครับ กดรูปการตั้งค่าฟันเฟืองนะครับ แล้วก็ information นะครับ อ่า ก็จะเห็นเวอร์ชันนะครับ โอเค นี่ก็คือตัว เอ็ม พี จี เวอร์ชันนะครับ อ่า สอง หนึ่งศูนย์สอง สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอ นะครับ อ่า อันนี้ก็ตรงแล้ว ตัว เอ็ม พี อี จี นะครับ สองศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่งสองห้าหนึ่ง อ่า โอเค ตรงนะครับ ส่วน Bluetooth เวอร์ชัน สองศูนย์หนึ่งสอง สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ ศูนย์หกห้า โอเค ก็เอาเป็นว่า เรียบร้อยแล้วขั้นตอนการอัปเดตก็ ง่ายๆนะครับ ก็สเต็ปประมาณนี้ครับ เป็นไงบ้างครับการ Update firmware ของ DMX หนึ่งศูนย์สองห้า ง่ายไหมครับ ทำตามขั้นตอนแล้วก็ตามคำแนะนำนะครับ ก็ สนุกสนานกับการใช้งานเครื่องต่อไปนะครับ แล้วก็ ฝากติดตามในส่วนของตัว YouTube Channel แล้วก็ในส่วนของเพจของ KENWOOD Rado Thailand ใน Facebook ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตลาเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับ สวัสดีครับ
KENWOOD the all in one.